สวัสดีครับ พบกับรายการ Tennis Storytelling Podcast รายการเทนนิสสนุกสนุก ที่จัดรายการโดยผม อภิชาติพงษ์สุวรรณ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า ที่อยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องของ แข่งเทนนิสเมื่อร่างกายไม่พร้อม อย่างที่ทราบนะครับว่าการเล่นเทนนิสเองต้องอาศัยร่างกายพอสมควร บางครั้ง เราอาจจะเล่นมากไป ซ้อมมากไป หรือประสบกับ ปัญหาของร่างกาย แต่เราเองเนี่ย ได้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันไว้ ครั้นจะยกเลิก ก็ไม่สามารถทำได้ จะหาตัวแทน ก็ไม่ทัน รวมทั้ง ความเกรงใจ partner เกรงใจผู้จัดการแข่งขัน หรือแม้กระทั่ง เกรงใจหัวหน้าทีมสำหรับการแข่งขันประเภททีม แต่อย่างที่ทราบนะครับ ร่างกายเราก็มีปัญหา อาจจะ เป็นเรื่องของการ เจ็บข้อมือ ที่พบกันได้เยอะๆนะครับ เจ็บข้อศอก เป็นเทนนิสเอลโบ ปวดหัวเข่า เจ็บข้อเท้า หลายเรื่องหลายประการ แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไง ผมเองมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟัง หลายปีก่อน ก่อนการแข่งขัน ผมก็ ทุ่มเทที่จะซ้อม เสิร์ฟ อาจจะมากไปนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นที่ข้อมือ เจ็บมากครับ เจ็บ เจ็บจน ไม่อยากเสิร์ฟ แต่อย่างที่ทราบนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะแข่งขัน แล้วก็ หาใครแทนก็ไม่ได้ เกรงใจ partner ด้วย พยายามรักษาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการประคบน้ำแข็ง พักผ่อนเองก็ยังไม่ดีขึ้น ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับ สุดท้ายก็ต้องอาศัยยานะครับ ยาส่วนใหญ่ที่เราทานกันก็ จะเป็นยาที่กัดกระเพาะ ไม่ว่าจะเป็นโวทาเลนเม็ด หรือถ้าเป็นยาแพงหน่อยก็จะเป็นพวก ยาอะคอกเซียนะครับ ซึ่งอาจจะกินได้วันละเม็ดเท่านั้นเอง เพราะยาเองก็จะกัดกระเพาะมาก ต้องทานหลังอาหารทันที แล้วก็ไม่สามารถทานต่อเนื่องได้เป็นเวลานาน เพราะว่าจะส่งผลเสียกับร่างกายเป็นอย่างมาก ผมเองก็ มีปัญหากับเรื่องนี้จริงๆ เลยอยากจะมาแชร์ ประสบการณ์ให้ฟังว่าสำหรับผมเอง ผมก็จะอาศัยวิธีประคบน้ำแข็งนะครับ ก่อนเล่นก็ประคบน้ำแข็ง แล้วก็ พยายาม งดเว้นการเสิร์ฟ พยายามเสิร์ฟให้น้อยที่สุด แล้วก็ลดความรุนแรงของการเสิร์ฟลง พยายามไม่เสิร์ฟ double fault ครับ ก็ประคองการเล่นไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายก็ต้องมาอาศัยการกินยานะครับ ก่อนการแข่งขันประมาณ สองวัน นะครับทานยาพักผ่อน ทานยาพักผ่อน ก็ สามารถที่จะใช้ ร่างกายในการแข่งขัน แล้วก็วางแผนที่จะไม่เล่นด้วยความรุนแรง เหมือนที่ ตัวเองถนัด พยายามประคองการเล่นให้สามารถผ่านไปในแต่ละรอบ โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก หลังการเล่นแต่ละแมตช์ก็ จะพักครับ ประคบน้ำแข็งใช้ถุงพลาสติกประคบน้ำแข็ง มาวางไว้รอบๆข้อมือ แต่ก็เอาผ้าปิดไว้นะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นว่าเราเจ็บต้องแอบปิดบังคู่ต่อสู้เล็กน้อย นะครับ ก็ทานยาไป พยายามอย่าไปนวดเฟ้นมาก แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย เราต้องวางแผนการเล่นก็อาศัยลูกโด่งลูกโยนเป็นหลัก ไม่ไม่ตีบุกมาก ไม่ขึ้นปะทะ รักษาร่างกาย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จครับ แล้วก็คู่แข่งที่เคยเล่นกับเราหลายหลายคนเองเนี่ย ก็เคยเห็นเราเล่นในสไตล์แบบหนึ่ง แต่ปรากฏว่ามาเจอเราอีก ในครั้งนี้ก็แปลกตาไป ก็ใช้ลูกโยน แล้วก็ไม่ได้ตีรุนแรงวางไปเรื่อยๆ พวกเขาปรับตัวไม่ทันครับ ผม ประสบความสำเร็จกับการแข่งขันครั้งนี้ มาก อาจจะเพราะว่าคู่ต่อสู้เตรียมตัวไม่ทันนะไม่เคยเจอ ก็เลย อยากจะนำเรื่องนี้มา แชร์ให้เพื่อนๆทุกคน ฟัง สุดท้ายหลังจากจบการแข่งขันก็ พักนานเลยครับ พัก เป็นสิบวันนะครับ กว่าจะกลับมาเล่นใหม่ แล้วก็ระวังตัวเอง แล้วก็ใช้การออกกำลังกายช่วยนะครับ ใช้เวทเทรนนิ่ง ยกลูกเหล็กช่วย จนกระทั่งมีข้อมือที่แข็งแรง นะครับ ความแข็งแรงของข้อมือเองเนี่ย สามารถที่จะ ฝึกหัดได้ แล้วถ้าเกิดเราฝึกหัดได้ดีพอเนี่ย อาการบาดเจ็บต่างๆก็จะน้อยลงด้วย ไอเดียนี้ อาจจะสามารถนำไปใช้ กับเรื่องอื่นๆได้ อาจจะเป็นเรื่องของเจ็บเข่า เจ็บไหล่ ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ได้นะครับ แต่สำคัญเราต้องรู้ตัวและเตรียมตัวและวางแผนการเล่น ฝึกซ้อมสำหรับ ภาวะที่เรา ไม่พร้อมนะแทนที่เคยจะยิงก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลูกโยน วางเบาหน่อย แต่ก็ไม่ต้องทำแต้ม อาศัยให้คู่ต่อสู้ตีเสียเอง ผมเองเนี่ยหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่าน อยากให้ลองไปนำมาใช้ดู สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ